สวัสดียามเช้าจ้า เอฟ ซี ทุกท่านป้าแมวสวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้วันจันทร์นะคะ ป้าแมวก็มาอีกแล้วนะคะ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์วันดีนะคะ วันนี้ วันที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ก่อนจะพาไปดูบอนป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะจ๊ะนี่นะคะ เบอร์ป้าแมว add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ เอฟ ซี หรือท่านใดจะเข้ามาเป็นเพื่อนป้าแมวใน Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ป้าแมวชื่อทำดีต่อไปจ้า ค่ะ เช้านี้ หลังจากป้าแมวทำ YouTube เสร็จนะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็จะได้ไปทำบุญ อ่าทำบุญกลางบ้านเช้ากับพี่ๆเขานะคะ เอฟ ซี ถ้าท่านใดยังโทรหาป้าแมวไม่ติดจะทิ้งไลน์ไว้หรือเดี๋ยวป้าแมวก็โทรกลับนะคะ ป้าแมวก็ไม่ได้ทำบุญไกลแล้วค่ะ ไปที่ ตรงข้างๆเทศบาลดงขุยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจะไป ทำบุญตอนเช้า พี่ๆก็อนุโมทนาบุญกับป้าแมวนะคะ ก็จะได้บุญไปกับป้าแมวเนาะป้าแมวก็ขอบุญเนี่ยส่งให้ถึงทุกท่านนะคะป้าแมวไม่มีอะไรเลยนะคะ นอกจากบุญแล้วก็กำลังใจป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวตลอดมาจ้ะช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าแมวด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวมีค่าส่งนะคะ เอฟ ซี มีค่าส่งเนาะ เหมาเหมานะคะเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาททั้งโอนและปลายทางนะคะ เอฟ ซี เหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทโอนและปลายทางนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีลูกไม้นะคะ แล้วก็ไม้มีชื่อมาแบ่งปันนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่ได้มาคุยกับ เอฟ ซี ตรงนี้ป้าแมวก็คิดถึงนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี คิดถึงป้าแมวไหมคะป้าแมวคิดถึงทุกท่านนะคะ ก็อยากมาพูดมาคุยตรงนี้นะค่ะแต่ป้าแมวก็มีสื่อตรงนี้ที่เดียวนะ ที่ที่ คิดถึง เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี ก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะ ถ้าคิดถึงนะ โทรมาหาป้าแมวได้หรือคอมเมนต์มาหาป้าแมวบ้างนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณแรงใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะป้าแมวมีเพื่อนที่น่ารักค่ะนี่นะคะ เจ้าถุงทองค่ะ น่ารักมากนี่นะคะ ดื้อมากอ่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาพาชมต้นนี้ก่อนค่ะเอาเอาบอนด่างก่อนนะคะ ชมพูทวีปต้นนี้ค่ะป้าแมวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นเดียวป้าแมวก็ส่งให้นะจ๊ะ เอฟ ซี ต้นเดียวก็ส่งให้นะ มามาเมืองหนองคายนะคะ เมืองหนองคายเหลืออยู่ต้นเดียวนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นเพชรเจ็ดสี หลอดใหม่มากระด่างแล้วนะคะ หลอดใหม่มาด่างด่างแล้วนะคะ เพชรเจ็ดสีนะจ๊ะ ค่ะป้าแมวขายให้ทุกต้นเลยนะคะ เพชรเจ็ดสีทุกกระถางเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ทุกกระถางเลยจ้ะด่างด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะให้ เอฟ ซี ไปเลยกระถางละเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาททุกกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เพชรเจ็ดสีด่างแบบนี้เลยนะคะป้าแมวให้ไปเก้าสิบบาทนะคะ นี่เนาะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะเก้าสิบบาทจ้ะ แล้วก็มี อ่าองค์หญิงทอฝันนะคะ กระถางนี้ ขออยู่ที่ เอากระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทกันแล้วกันค่ะมีกระถางเดียวนะคะ เอาไปลุ้นด่างกันนะคะเอาไปลุ้นด่างเนาะค่ะเพชรเจ็ดสีนะคะ เอฟ ซี เก้าสิบบาทนะจ๊ะด่างแบบนี้นะคะอันนี้ใบต้นนี้เป็นหลอดใหม่เขานะคะใบนี้หลอดใหม่นะ อันนี้เขาก็ด่างสวยค่ะนี่นะด่างแบบนี้ด่างด่างทุกใบค่ะแต่หลอดใหม่เข้ามาก็ด่างแล้วนะคะ สวยทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี สวยทุกกระถางนะคะ เพชรเจ็ดสีป้าแมวนะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะเป็นรถลูกไม้ของรัตนรุ่งเรืองนะคะเป็นลูกไม้นะนี่เน้นย้ำนะคะลูกไม้นะคะ ค่ะป้าแมวขายให้อยู่ที่สามกระถางหนึ่งร้อยบาทสวยนะคะ เอฟ ซี สวยนะคะไม่ใช่ว่าไม่สวยนะดูสิเขาสูงแล้วนะคะแบบนี้อันนี้เขาก็เป็นเขาก็มีด่างในตัวเขานะคะด่างด้วยนะคะไม่ใช่ไม่ด่างนะรัตนรุ่งเรืองเขาก็ด่างนะคะนี่ เป็นลูกไม้ด่าง ป้าแมวแบ่งปันให้นะคะสวยค่ะสวยลายแบบนี้สวยมาก ให้สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี มีมาแบ่งปันแค่นี้นะคะ ลูกไม้รัตนรุ่งเรืองค่ะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะนี่ก็เป็นลูกไม้สวยๆนะคะนี่นะซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็สวยนะคะ เอฟ ซี ดูสิคะเนี่ยใบด่างแบบนี้นะคะเอาไปรวมกับลูกไม้รัตนรุ่งเรืองเรืองได้นะคะรัตนรุ่งเรืองได้นะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะชอบหน้าไหนโทรหาป้าแมวนะคะเห็นอันนี้เป็นลูกไม้ของสีคุณปื้มนะคะแบบนี้เขาจะโตกัดสีไม่ใช่เขียวแบบนี้นะคะเขาจะสวยกว่านี้นะ ป้าแมวอยู่ต้นไหนเนาะนี่นี่เป็นแบบต้นนี้ค่ะ นะคะ จะจะกัดสีเป็นลักษณะแบบต้นนี้เลยนะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ผสมหลายพันนะคะ เอฟ ซี เขาจะสวย สามกระถางหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะวันนี้ป้าแมวขายให้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยๆเลยนะคะนี่ก็มี มีด่างอยู่ในใบนะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะสวยมากนะคะนี่นะ สวยทุกต้นทุกกระถางเลยจ้ะ เอฟ ซี ชอบแบบไหนโทรหาป้าแมวนะคะ ค่ะอ่ะนี่นะคะนี่ก็เป็นลูกไม้นะจ๊ะลูกไม้แต่ก็มีสองต้นนะคะนี่นะต้นนี้นะ สองต้นค่ะนี่เป็นบอนใบกลมนะคะ สวยๆทุกต้นเลยจ้ะนี่ก็เป็นอย่างแบบเนี้ย เขาเขาจะเป็นทรงเตี้ยนะคะแบบนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปอบนะคะเอาไปอบนะ ลูกไม้นี่ป้าแมวเน้นย้ำให้อบนะคะอบไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาที่อยู่กับป้าแมวตอนนี้คือแข็งแรงแล้วนะคะป้าแมวเอาไว้นอกตู้หมดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในตู้ แล้วส่งไปถึง เอฟ ซี เขาก็จะแข็งแรงแต่ เอฟ ซี ต้องเอาไปอบนะจ๊ะไม่ใช่เอาไปถึงแล้วไปเลี้ยงนอกตู้ตอนนี้แดดแรงมากนะคะ อบเขาไว้ก่อนหรือทำกระโจมแบบใส่ตะกร้าอบก็ได้นะคะ เอฟ ซี ต้องอบนะคะป้าแมวย้ำนะ นะคะสวยๆหน้าสวยๆแบบนี้ยิ่งอบเขายิ่งเต่าเขาจะแตกหลอดใหญ่แตกต้นแตกใบใหญ่เหมือนกับของป้าแมวนะคะนี่นะอันนี้ก็ได้บำรุงดินใส่ปุ๋ยไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกต้นทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะซึ่งเจ้าของเขาก็ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงดินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นบอนแบบนี้สวยๆเลยนะคะหน้านี้นะสวยมากค่ะสวยทุกกระถางค่ะ เอฟ ซี ลูกไม้นะคะ มาด้านนี้บ้างค่ะนะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยเขาก็มีติดด่างมานี่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็ติดด่างแบบนี้นี่นะคะ นี่ก็สวยนะคะนี่เห็นไหม สวยๆค่ะนี่เป็นลูกไม้ของศิลาเพชรนะคะเขาก็เอาเกสรได้หลายพันอะมาผสม เอฟ ซี เห็นไหมคะหน้าเนี้ยบ้านใครก็ทุกน่าจะเป็นทุกท่านนะคะ ดอกเขาออกมาแล้วแต่เขาจะไม่ให้ ไม่ให้เกสรนะคะเพราะว่าเขาร้อนมาก ไม่ว่าจะอยู่ในตู้หรือหรือนอกตู้เป็นเหมือนกันหมดนะคะบ้านป้าแมวนี่ไม่ได้เก็บเกสรเลยนะตอนนี้คือไม่ได้เกสรเลยค่ะ เพราะว่าร้อนมากนะคะเขาก็จะขึ้นแต่ดอกมาให้อย่างเดียวบางทีเขาก็แอบไปผสมกันเองนะคะคือลมพัดไปแต่น้อยมากที่จะได้เกสรนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะหน้านี้ไม่ได้เกสรแน่นอนนะคะเพราะว่าร้อน นี่นะจ๊ะนี่ลูกไม้นะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้นะคะป้าแมวก็มีมาแบ่งปัน เล็กน้อยแค่นี้นะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นราศีมีนนะคะนี่นะ บางท่านอาจจะได้ซื้อจากป้าแมวไปเป็นในนามลูกไม้นะคะนี่ป้าแมวที่ขายบอกว่าลูกไม้ทรงถ้วย เอฟ ซี สังเกตดีๆนะคะราศีมีนเนี่ยเขาจะแดงแดงทั้งใบเลยนะคะแดงนะ แล้วก็เขาก็จะด่างด้วยนะคะนี่ป้าแมวเอามาขายในนามลุ้นด่างนะคะราศีมีนนะป้าแมวแบ่งปันให้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีอยู่สี่กระถางค่ะราศีมีนนะคะ สวยนะคะราศีมีนนี่นะคะ เอฟ ซี เขาจะสวยเขาเป็นรูปรูปรูปทรงถ้วย นะคะนี่ สวยค่ะราศีมีนมีมีมาสี่กระถางค่ะค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสี มาแบ่งให้ เอฟ ซี ค่ะ มีแค่นี้นะคะคิดถึง เอฟ ซี ค่ะก็ว่าจะไม่ลงไลฟ์แล้วก็ต้องลงนะคะวันนี้เนาะวันจันทร์ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุข ความเจริญทุกท่านนะคะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆกับลูกไม้สวยๆวันนี้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะค่าส่งห้าสิบบาท แบบโอนและปลายทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะขอสวัสดีค่ะ